แล้วก็มาร้านสาวสวยนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนเนาะ
ตั้งใจซื้อมาเลยนะ
ตั้งใจซื้อมาโอ้โหของฟรีอีก
ใช่ของพี่อีก
ของฟรีอีกแล้วไม่ชอบเลยไม่ชอบของฟรีเอาตังค์ไหมคืออะไร ถามว่าไม่สั่ง
สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็น้องอ่าจะไปในเมืองนะคะ ไปหาน้องศรีนวลนะคะ คือน้องศรีนวลจะไปหาหมอฟันนะคะ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไปก็เลยเรียกน้องไปรับแล้วก็ไปส่งให้หน่อยแบบนี้นะคะ ตอนนี้น้องก็ว่างพอดีก็เลยจะไปส่งน้องเขานะคะ ตอนนี้ก็มารับน้องหอมแก้วนะคะ รับน้องหอมแก้วแล้วก็จะไปรับน้องศรีนวลที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป อุ้ยอุ้ยพักตูเปิดยากจังอะโอ้ไปค่ะ อุ้ยแมวดูแมวแมวอยากไปด้วยอะสิ <laughs> โอเคไปน้องหอมแก้ว ตอนนี้คือเรามาซื้อของกินให้กับน้องศรีนวลก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาเขาเนาะ ว้าย มาเปิดตั้งนอกเขา <laughs> เจอยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ <laughs> เพชรสังกันอยู่
รู้อ่ะพี่
<laughs> นี่พี่คำจิ่งนะคะ โอเคเราจะซื้ออันน้ำไปผักน้องศรีนวลโหน้ำมาดูเฮินมาติกาหาศรีนวลมึงยัง เอาน้ำไหนดิ เอาเปรี้ยวๆหรือว่าข้นๆ จะเอาเราจะคลิปนี้เราจะมาแกล้งน้องศรีนวลอ่าก็เลยแบบว่าเออจะอยากได้อะไรดีอะอยากจะใส่มะนาว <laughs> อ่าเรามาแบบไปนู่นแล้วก็ไปถ่ายเขาแล้วก็มันแบบว่าธรรมดาไปไง วันนี้เราจะไปแบบแกล้งนิดนึง
เขาร่วมมาว่า
แล้วก็มาร้านสาวสวยนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนเนาะ <laughs> โอเค ก็จะถามพี่เขานะคะว่าไม่ไปถ่ายคลิปไหนหรอ ทุกคนคือแบบเคยเป็นนางเอกช่องของน้องแล้วเนาะ คือยังไม่มีใครรู้จัก ตอนนี้คือเปิดช่องแล้วค่ะ น้องคำจิ่งเชียงตุงอะใช่ก่อ
ไม่ใช่คำจริงคือภาษาอังกฤษแต่ส่วนใหญ่จะจะลงคลิปทางเพจมากกว่า
คำจริง อ๋ ลงคลิปทางเพจนะคะ
ใช่
เฟซคำจริง
ใช่ใช่
อ่า ไปติดตามกันได้นะคะ คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปค่ะลุยเราก็จะไปรับน้องศรีนวลแล้วนะคะ
ใช่
เราจะแกล้งน้องศรีนวลให้สุดๆไปเลยนะคะ คือแบบเราใส่ทั้งสองแก้วเลย แต่ว่าคนทำต้องลองชิมดูนะ
ไม่คือคนให้ทำนั่นแหละต้องชิม
<laughs> ไม่กล้าชิมแล้ว ก็กินได้อะแหละ
ได้อยู่
ใช่ ก็นั่นแหละ แกล้งให้สุดเลย คือแบบไม่ใช่ใส่แก้วเดียวนะคะ เราใส่สองแก้วเลย ไปดูหน้าน้องศรีนวลนะคะ ว่าจะออกแบบไหน แบบว่าจะชอบกิน เฮ้ย บางครั้งก็อาจจะแบบว่าเปลี่ยนเป็นชอบกิน เราอุตส่าห์ไปแกล้งแล้ว เฮ้ยชอบแบบนี้เป็นไปได้นะ <laughs> ต้องรอดูนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เราอยู่ตรงจอดรถนะคะ ก็เราจะรอน้องศรีนวลลงมานะคะ แล้วดูหน้าตาน้องศรีนวลตอนกินชาไข่มุกของเราจะอร่อยขนาดไหน แล้วก็จะติดใจไหมคะ <laughs> มันก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็อยากจะแกล้งน้องศรีนวลนิดหน่อย แกล้งเล่นๆนะคะ ตอนนี้รออยู่นานมากเลย ตอนนี้ก็ร้อนมาก วันนี้เป็นพิเศษคือแบบร้อนร้อนสุดๆเลยค่ะวันนี้นะคะ รอก่อน ยังไม่มา นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องศรีนวล อันนี้ซื้อมาให้น้องศรีนวลนะคะ
อันนี้เหรอ ของซูโร่
ใช่ กินโชว์กล้องหน่อยตั้งใจซื้อมาเลยนะ
ลองกิน ตั้งใจซื้อมาโอ้โหของฟรีอีก
ใช่ของฟรีอีก
ของฟรีอีกแล้ว ไม่ชอบเลย ไม่ชอบของฟรี
ไม่ชอบเลย
เอาตังค์ไหม
<laughs> เนี่ยแล้ว
<laughs> น้ำมีสังนี่
น้ำ
อะไรนะ
สกุล
น้ำอะไรอ่ะ
อร่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมะนาว แล้วก็โกโก้ คืออะไร ถามว่าไม่สั่ง
คืออะไร
หวานมาก อร่อยโคตร ซื้อร้านไหน
<laughs> ซื้อร้านไหน ถามว่าซื้อร้านไหนเหรอ ก็แบบว่าซื้อ
ซื้อร้านไหน
ก็ซื้อร้านที่หนองตุง
หนองตุง
อร่อยไหม
อันนี้คือมาเพื่อให้แกล้ง
<laughs>
มันคือน้ำอะไรไม่ ไอที่แบบเราอ่ะถูกไหม
มีขมนิดนึงใช่ไหม <laughs> ดูหน้าดูหน้าดูสีหน้า
อ่า เอาป้อนป้อนน้ำใจ
อะไรเนี่ย
ไออร่อย
อ้าวเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อร่อย อร่อย อะไร
เมื่อกี้กินดูแล้ว
แล้วทำไม มันคืออะไร
<laughs> คือน้ำอันนี้เหรอ
อานาโลอานาโล
อันนี้คือซื้อมาให้น้องศรีนวล อันนี้ไม่ใส่อะไร นี่คือไม่แกล้งเลย อันนี้คือแกล้งใช่
จริง
ดูหน้าดูหน้า เลินแกล้งว่ะ โอเคเมื่อกี้เราก็แกล้งน้องศรีนวลคือแบบอ่าตอนนี้เราก็พามากินข้าวสวยน้อยชดเชยที่เรา
บอกไว้ต้นคลิป
เออ อืม
ใช่ บอกไว้ต้นคลิป
ก็นั่นแหละ
อันนี้คือไม่รู้
ก็คือแบบ
ไม่บอกไม่รู้นะคะ
นี่ของใครอ่ะ
เดี๋ยวฟังเอา
ใช่ไหม เหมือนเหมือนใจแวะใจวะ
เจ๋ว่า
ฮะของของอ้วนอะ
เอาใจอ่ะ
อ่ะ
อ่า
อืม ทำเป็นรู้ดีกับคนขาย
อ่าคนขายเขาจำได้นะ น่าจะเอาของศรีนวลก่อนน้องศรีนวลรีบ ใช่แล้วก็พาน้องศรีนวลมากินข้าวสวยน้อยแล้วนะคะ
พิซซ่า มันก็จริง
พิซซ่า
แต่มันต่างที่แบบ พิซซ่ากับอะไรอะต่างประเทศนั่นคือพิซซ่าเชียงตุง ก็ถูกแล้วนี่
ตอนแรกจะพาไปกินพิซซ่าที่แบบว่าต่างประเทศเนี่ยอันนั้นเออนั่นแหละ
ชีสเยิ้มๆ
น้องศรีนวลคือแบบจะเป็นเหล็กฟันแล้วไงก็เลยมันจะเจ็บอ่าก็เลยไม่ไปกินแล้ว
แต่ว่าจะไปกินแต่ว่ากลัวไม่ทันหมอ
ไม่ทันหมอเนาะ
ใช่ เป็นคนที่แบบว่า เวลาสำคัญ นะตรงก็ตรง
เออ
มาก่อนยังดีกว่ามาหลังนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะไปกินอะไรก็รอติดตามดูนะคะ เมื่อกี้เห็นน้องศรีนวลกินข้าวสวยน้อยที่แบบว่า ไข่ไม่สุกนะแต่ว่า น่ากินมากเลยแล้วก็น้องหยิบ
ได้แล้วได้แล้ว
คิดว่าจะหยิบ
สองสองสอง
กินแค่แผ่นเดียวตอนนี้คือสองแผ่นนะคะ นี่นะคะ ไข่สุกไหมเอ่ยไม่สุกเหมือนเมื่อกี้เลย ถ้าทำตามแบบนี้มันน่าจะแบบว่าไม่เหมือนนะ จะเหมือนไหม
อะไร เหมือนที่
ไข่ไง
เปิดกันไปพูด เออเปิดเลย
เนี่ยเหรอ
ไม่ต้องกลัวมันรอไหนๆก็จะกินมันอยู่
<laughs> กลัวแตกนะ
งั้นก็ต้องกิน <laughs> เออ นั่นแหละ แบบนี้
ว้าว
ก็จิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้มแล้วชิมดู
สูตรของน้องศรีนวลเมืองยางนะคะ
ค่ะลองชิมดูนะคะ
ชิมเลยชิมเลย
เดี๋ยว
ถ้าไม่ชอบไข่ดาวนี่คงจะไม่ชอบ จะกินหนู
อืมอร่อย
มันจะแบบว่าแทนแบบเออ
มันที่มันๆอ่ะ
ใช่ มันแทนเหมือนแบบมันๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้
ติดใจเลย
ติดใจเดี๋ยวไปกินข้าวซอยน้อยก็แบบ
ทำตาม
เอาไข่ไม่สุกนะ ไข่ไม่สุกนะ <laughs> เพื่อนเพื่อนพี่ฟองกินแค่แผ่นเดียวเหรอ
แค่แผ่นเดียวลดหุ่นอยู่
เออ ไม่เหมือนเราสองคนเนาะ ที่จริงเราต้องกินแค่แผ่นเดียว
<laughs> ใช่ดูสิผอมผอมผอมนะคะเพียงแค่แผ่นเดียว
เขาไม่เรียกผอมเขาเรียกว่าหุ่นกำลังดีเหมือนเรานี่กำลังแบบอวบพอดีเออ
เหรอ อืมอะไร
ประมาณนี้อวบพอดี
อืม คือตอนนี้เรามากินข้าวเช้าน้อยอิ่มแล้วนะคะเท่าไหร่คะ ขาหืมหัว ตึงเซ็งๆอะ
เสียงอะ
อันนี้ขโมยกับปะ นี่นะทุกคนคือแบบเราเพิ่ม
อันนี้ต้อง
เพิ่มผู้ติดตามอีกหนึ่งคนนะคะเจ้าของข้าวสวยน้อยคือแบบอยากเห็นก็เลยอยากติดตามนะคะก็เลย
เป็นเจ็ดปากเจ็ดปากสองแก้ว สอนอะไรนะ เจ็ดปากสองแก้วแบบก่อนเลยแล้วนั่นหาปาก
ให้น้อง
ว่าติงเเออ
ค้นหา YouTube ของน้องนะคะ น้องบัวฟอง
อันห้าปากในมีสองแคบเพื่อนเนาะอ๋อเจ็บปากสองแคบ
เชียง ตุง
อืม
<laughs>
แล้วก็
น้องเขา เอ่อมีช่องอะไรแบบนี้เห็น
อันไข่ใน อันนี้ใน
เห็นน้องถ่ายถ่ายถ่ายนะคะ
สามแคบนั่นเนาะ
ก็เลยถามนะคะ
อันนี้เห็นห้า
ตอนนี้ก็แบบเพิ่มผู้ติดตามอีกหนึ่งคนค่ะ
สองหนึ่งสี่
<laughs> ดีใจจังเลย
แล้วก็อันข้าวมุน
ดีใจจังเลยค่ะ
สองเห็นสี่สองเห็นเจ็ดเห็นผักกระซิบ กล้วยปากใน สองเห็นผัดปาก
เน็ตช้าเอง นี่นะคะ เห็นแล้ว ติดตามแล้ว
อ๋อเขาอยู่ที่หลงอ่ะ
แถมแถมน้องสีนวล
แทนแทนแทน
<laughs> ออกมาแล้วคุยกับคุณพี่อยู่
สีม่วงสีม่วง
พี่สาว
คุยกับ พี่สาวที่เมืองลาโทรมาหา
พี่สาวพี่ชาย <laughs> คุณพ่อคุณพ่อ
พี่ชาย พี่ชาย
ใช่ค่ะ เนี่ย
มีห้องวอปอ
เฮ้ย พี่คำ เฮ้ย อะไรเหมือนฮัดเคียวกัน
เปิดฮัดเคียวเปิด
เหมือนฮัดเคียวกัน
เปิดจังว่าเปลี่ยนเป็นปีอะเนี่ย
<laughs> คุณพี่ของน้องสินวล
แต่ฟันเหมือนกันเลย
งามขึ้นเป็นสาวเลยนะพี่คำ
อุ้ยแก่ลงต่างหากอย่าไปชมเลยอย่าไปชมเลย
งามขึ้นปิ งามขึ้นเป็นสาวเลยนะคะ
อย่าไปชมลาลาอย่าไปชมลาลา
ชมพี่สาวน้องสีนวล
จอวะ ทุกวันจอ
ที่อยู่เมืองลาอยู่ตอนนี้นะคะ
ซื้อไม้สีเขียวไหมเหรอ
ลืม <laughs> ให้ไปซื้อไม้แปรงฟัน ลืมเลย เนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะมีนะ
เดียว
ไหน ยี่ให้ดูหน่อย
โอ้ยเดียวเลย
สี เอ้ย สีสีส้ม
เอ้ยเดี๋ยวปอกอะ สีสองไม่ใช่สีม่วง
สีม่วงเหรอ
ใช่
นี่ชัด อยู่ไกลๆก็ได้
อะไรจะไม่ให้แบบ
เออ สวยแล้ว
อ้าปาก
สวยแล้ว ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ติดอ่าเล็กไปเหนือแต่ก็ไม่เจ็บไม่ค่อยเจ็บ
เจ็บ อ๋อ
ตึงๆอยู่นิดนิดนิด
น่าจะยังไม่เจ็บเขาใส่ยานั่นนะ
ไม่ใส่อะไร
เขาไม่ใส่อะไร
อุ้ยอุ้ยไม่โอ้ก็อาจจะยังไม่เจ็บหรอก
อาจจะยังไม่เจ็บ
เพราะว่า ใส่เล็กกันหน่อยอ่ะนึกว่าจะง่ายเล็กใหญ่ๆเขาใส่เล็กกันหน่อยๆ
เออ
แต่ข้างล่างอ่ะตึงข้างล่างอ่ะตึง
ตึง
แต่ข้างบนแบบได้อยู่ได้อยู่
โอเค ไปซื้อที่ไหนอะไม้แปรงฟัน
เดี๋ยวไปห้องเมื่อนะโอ้เดียว
นี่น่าจะมีนะร้านเนี้ย มีมี
ไม่มีนี่
นู่นนู่นก็ได้
มีแค่
ไม้แปรงฟันนะคะ
ก็ได้กับได้อันล้านนาทีแบบอีอะไรของคุณนั่นนั่นคืออะไรวัดใช่ฟันเหรอ
อะไร ร้านเครื่องสำอาง
ใช่หรือเปล่า
ร้านนั้นน่ะ
เนี่ยน้องว่าน้องนี่
นี่ไง โอ้โห
โอ้อะไรคะ
เต็มเลย อะไรคะเนี่ย
อะไรคะเนี่ย
เต็มเลยค่ะ นี่ไม้แปรงฟัน
ซื้อไม้แปรงฟันไปให้คุณพ่อนะคะ
เมื่อกี้ใส่สองสีเนาะยังไม่ทันดูเลยเมื่อกี้ใส่สีอะไรนะอันนี้สองสีสีอะไร
อันนี้ก็สองสีนะ อันนี้ก็สองสีสีม่วงเหมือนกันสีม่วงอ่อนกับสีม่วงเข้ม
เข้มสีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อน
แต่สีอ้อนี่คือเหมือนที่บ้านเลยไม่รู้เออใช่ใช่ใช่ไม่เอาพรมล้างหน้ามาจริง
ฮะ
พรมล้างหน้า
แบบไหนอันไหนดี
อันไหนดีอะ
กัน
เดี๋ยวนะโอ้โหอังกฤษมืนตืบค่ะคุณ
มึนตื้ออ่านไม่เป็น
กะลี่อะนะบอเป็นซิวอ่ะ
นวดถามเจ้าเป็นอะไรแล้ว <laughs> ถ้าสิวสิวหายวะมีอยู่อะ
ก่อนนี่น่ะ
อันนี้เหรอกะดีเย่
ไปสองอันนั่นน่ะ
กะดีเย่เนาะ
อ่ะ มันเป็นสมูทอีสมูทอี
เออสมุยอะลืมไป
สมูทอี
กะดีเย่นี่คือเป็นอีซังวะซังไหนผสมกันเนี่ย
อันเนี้ย
สมุย
ไม่เคยสมูทอี
อ่า
อันนี้คือไม่เคยแบบว่าลองดูเจ็ดสิบห้ากรัม
ลองดูลองดูเผื่อจะหน้าสวย
อันนี้คือจริงอันนี้คือจริงคือไม่ได้เอาไม่ได้เอาพรมล้างหน้ามาจริงนะคะนี่
ขาววิ่ง เท่าไหร่คะน่ะคือแบบหาซื้อไม่
พกเฮงฮะ
ไม่ยากเลยยากมากพวกเพลงฮาเหรออันนี้นะอุ้ยอันนี้ไงเอ้ยใครสิวอันเนี้ย
อะไร ก็สมมติอีเหมือนกันกันน่ะ
เอออันนี้เขาบอกว่าสิวหายรอยสิวอะไรต่างๆอ่ะลองใช้ดูไหม
โอ้ยเบื่อยาสิว
ยาสิวมันใช้แล้วมันไม่หายอ่ะ
ที่บ้านเต็มไปหมดเลยเบื่อจริงๆ
จริงเหรอที่บ้านเต็มเต็มเลยนะคะ
อันนี้ของ
อยากได้พรมล้างหน้ามากเลย
เออก็เนี่ยเขาซื้อแล้วคือต้องล้างที่โรงพยาบาลไม่มีพรมล้างหน้า
นี่ไง
อ๋อเหรอ
ยามันจัง
อืม
ค่ะคือนี่
ที่ไปตาอยู่ไหนมันน่ะ
ตาหูมันเป็นรอยเจ้ะเออมันเพิ่มรอยจริงไม่จริงไม่รู้ <laughs> ที่เหมือนเขาก็รู้สึกอะ
หนึ่งเอส
ฮะ
หนึ่งเอส
หมื่นเอสโอ้โหสองชิ้นหมื่นเอสหัวตังหาย <laughs> น้องสีนวล
โอ้ไม่ต้องไปหาโทรศัพท์อ่ะ
อ้อนน้องสีนวลได้ไหมอะ
ออนก็ไม่ได้ค่ะทุกคนตอนนี้คุกเข่าก็ไม่ได้จริง
ไม่ต่างกัน <laughs> ไม่ต่างกัน
ๆเช่นกัน
โอเควันนี้
ถึงโรงพยาบาลแล้ว
<laughs> กลับมาแล้วถึงโรงพยาบาลแล้ว
มาส่งถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะเขาโบราณเขาว่าอะไรนะ
ค่ะ มารับก็มาส่งเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รับถึงที่ส่งถึงที่เหรอ
อ่า
ยังไง
กาถึงหน้ามาถึงเฮิรนอะไรอย่างเงี้ยแหละเขาจะมีแบบความแบบว่าเออจากที่ไหนไปเออสมมติว่าเออมารับที่โรงพยาบาลไปก็มาส่งถึงโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะความหมายนี่แหละ
ใช่ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะที่ถูกลวนแกล้งแล้ว
ก็
<laughs> สำเร็จ <laughs> สำเร็จ <laughs> โอเค
นี่นี่ ก็พากันไปหมดตังค์นะคะวันนี้ก็ไม่ใช่อะไรเนี่ยถ้าถ้าแบบเออว่างๆก็มาเที่ยวหากันได้มาแบบไม่ไปไม่ไปไหนก็มามาโรงพยาบาลนี่แหละเนาะมาพาน้องสุไปเที่ยว
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี เอฟ ซี เอ่อน้อง เอฟ ซี คนไหนที่เห็นน้องสีนวลอยู่โรงพยาบาลนะมารับไปเที่ยวได้นะ <laughs> ได้นะ
ได้ถ้ารู้จักนี่ได้
ถ้ารู้จักได้นะ
ไว้วางใจได้ก็แบบไป เพราะอยู่
ต้องเป็นผู้หญิงนะ <laughs> ต้องเป็นผู้หญิงนะ
ผู้หญิง ต้องเป็นผู้หญิงเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลก็ไปไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องแบบเฝ้าคุณแม่เพราะตอนนี้ก็คุณแม่ก็แบบเออดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะคุณพ่อก็เฝ้าอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ
ก็ขอขอบคุณพี่ฟองที่มารับวันนี้นะคะเปลี่ยนเด็กกับฟันแล้วก็ยังเลี้ยงพิซซ่าลอยน้ำด้วยนะคะวันนี้
พิซซ่าลอยน้ำโอเค
เออตอนนี้ก็ค่ำแล้วก็น่าจะกลับเฮ้ยอันนี้คือเครื่องบิน
ไหนอะ
เนี่ย
เครื่องบินขึ้น
สวยมาก
โอเค
คนเมืองยางเห็นเครื่องบินก็จะประมาณนี้
ไม่ต่างกัน นี่
<laughs>
นี่เคยขึ้นเหรอ เคยขึ้นไหม
ไปขึ้นที่ประเทศไทย
นี่ไม่เคยขึ้น ไม่เคยขึ้นเลย
อ๋ออันนี้คือยังได้เปรียบอยู่นิดๆนะคะ
อ่า
โอเคยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ฟองนะคะที่มาส่งมารับมาส่งนะคะนี่
ค่ะยินดีนะคะ
เดี๋ยวน้องสนก็จะกลับขึ้นไปแล้ว
ถ้าพรุ่งนี้ว่างก็มาเที่ยวหาอีกแต่ไม่แน่ใจว่าว่างไหม
โอเคก็ถ้าว่างก็มาน้องสนว่างตลอดค่ะ
ค่ะโอเค
โอเคค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้องศรีนวลน้องวพองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ